ท่านผู้ชมครับช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้ผมอยู่ที่ปุยุตจังหวัดปัตตานีนะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านมะตะบะชื่อดังครับนั่นก็คือร้านกะดะเขาเล่ากันว่าที่นี่ขายวันหนึ่งเป็นพันลูกเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านนะครับกะดะครับสลามอะลัยกุมครับ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับกะดะฮะผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านวันนี้เนี่ยอยากให้กะดะเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งว่าร้านมะตะบะของเรานี้เปิดมานานขนาดไหนแล้วครับ
ค่ะ ก็ร้านนี้ที่นี่เปิดประมาณ2ปี
ครับ 2 ปีฮะ
แต่ก่อนหน้านี้มันอยู่ในตลาดปุยุตก็ประมาณ20
ครับ
กว่าปีแล้ว
ครับ
ก็เริ่มขายก็ประมาณปี 2533
นานมากแล้ว
ตั้งแต่พ่อกับแม่
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้ว
คุณพ่อเสียแล้ว
นี่ก็มาถึงรุ่นลูกแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมฮะ ได้ข่าวว่ามะตะบะที่นี่ขายวันหนึ่งเนี่ยเป็นพันลูกเลยเหรอครับ
วันหนึ่ง ค่ะวันหนึ่งก็เกือบพัน
เหรอฮะ
วันธรรมดา
นี่คือเป็นปกติ
ปกติค่ะ
แล้วถ้าในรอมฎอนล่ะครับ
รอมฎอนก็ประมาณ 3,000 กว่าลูก
3,000 ลูก
ถ้าเขาไม่สั่งเขาสั่งแบบธรรมดาก็ประมาณ 3,000 ถ้ามีออเดอร์เยอะๆก็อาจจะเพิ่มอีกนิดนึง
ครับ อาจจะกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลา
ค่ะ
เขาสั่งมานี่เขาจะออเดอร์มาก่อนหรือเปล่าฮะ
ออเดอร์มีเฉพาะออเดอร์แล้วก็สั่งหน้าร้านมาซื้อหน้าร้านก็ได้
หน้าร้าน เนี่ยจะน้อย
แต่น้อยสั่งมากกว่า
แต่ว่าจะสั่งออเดอร์ก่อนโอ้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับร้านริมถนนแบบนี้นะทันสมัยนะครับถ้าจะทานนะครับก็ต้องสั่งมาก่อนนะอาจจะโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะโทรศัพท์
หรือสั่ง ทางเพจ
สั่งเพจก็ได้ออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหมครับ ครับผม
มีทั้งไลน์มีทั้งเพจ
แล้วมัตตบะของเราเนี่ยได้ข่าวว่าเรื่องลือชื่อเหลือเกินมีอะไรบ้างฮะ
อัลฮัมดุลิลละห์ก็มีใส่
มีไส้อะไรบ้างยังไง
มีสองไส้นี่ใส่กล้วยกับเนื้อนี่กล้วยเชื่อม
ครับ ไส้กล้วยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไส้หวานกรุงเทพเขาเรียกไส้หวาน
ไส้หวานค่ะ ไส้หวานแล้วก็ใส่เนื้อ
ฮะ ไส้เนื้อนะ
สองไส้
อ๋อสองไส้เท่านั้นเอง
ค่ะแล้วก็มีขนาดธรรมดากับพิเศษ
อ๋อธรรมดากับพิเศษใช่ไหมครับ
ธรรมดา10 ลูกพิเศษก็ 30 บาทค่ะกับ10 บาท
30 บาท พิเศษธรรมดาเท่าไหร่นะฮะ
10 บาทค่ะ
10 บาทท่านผู้ชม10 บาทยังมีอีกหรือมัตตบะ
ค่ะเดี๋ยว
นะฮะ
ค่ะให้คนแบบ
โอ้ถ้า ธรรมดาอ๋อคนสามารถเรียกว่า
คนธรรมดาคนรายได้น้อยก็ซื้อได้ค่ะ
ครับก็สามารถซื้อได้นะครับเรียกว่า ธรรมดา10 บาทถ้าพิเศษเนี่ย
พิเศษ30
30 บาทนะครับเราขายกันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะ 7 โมงเช้าเริ่ม7 โมงถึง6 โมง
อ๋อตั้งแต่เช้าเลย
ใช่
7 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ผมเห็น ว่าที่นี่เนี่ยนอกจากห่อแล้ว
มีตรา
มีตราประทับอ๋อเหรอฮะเป็นตราอะไรเป็นตราร้านเราหรือไง
ประทับตรา ตราเป็น ต้นอันตผาลังแล้วก็
ต้นอินทผลัม
อันตผาลังแล้วก็มาดาบสอง
อ๋อเหมือนเป็นสัญลักษณ์อ๋อครับสัญลักษณ์
มันสัญลักษณ์ของซาอุ คือ จะ
ทำไมถึงได้แนวคิดนั้นเพราะอะไร
เคย ใช่เคยอยู่ที่ซาอุตั้งแต่อายุ 2 ปีแล้วก็กลับมาอายุ16
อ๋อ เหรอฮะ เคยอยู่ที่ซาอุนะครับตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ เรียนเด็กๆเรียนที่นู่นถึงม.3
เหรอครับโอ้แสดงว่าภาษาอาหรับนี่ต้องเปี้ยเลยอัลฮัมดุลิลลา
ค่ะ ค่ะ <laughs> อัลฮัมดุลิลลาห์พูดได้ค่ะ
ฮัมดุลิลลาห์ครับเพราะฉะนั้น นี่ฮะวันหนึ่งเนี่ยทอดเป็นพันลูกต้องออเดอร์มาก่อน
ค่ะ ออเดอร์มีออเดอร์ก็มีมาซื้อ
นะครับถึงจะ
วันนี้เปิดวันนี้ปิดแล้วออเดอร์วันนี้เต็มแล้ว
ครับ อ๋อเหรอฮะ ครับครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย เรามีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ในมัตตบะ
ในสูตรของเราเนี่ยมะตะบะ
อาจจะเป็นรสชาติเนื้อมัตตบะเนี่ยมันพิเศษ
ครับเราทำยังไง
ทำแบบผสมเอง
ผสมเอง
คือแม่ไม่ใช่เราคือนี่คือ
สูตรของแม่สูตรของแม่
สูตรของแม่แม่ก็เรียนมาจากซาอุ
ครับ
ผสมกับของไทยแล้วก็มีแบบ
ครับ
อาจจะรสชาติเหมือนอาหรับนิดนึง
ไทย
ไทยนิดนึง
ด้วยผสมกัน
ใช่ก็เลยไม่เหมือนคนอื่นแตกต่างนิดนึง
ครับผมครับ
ค่ะ
เอาละฮะเราอยู่ปัตตานีอยากเชิญชวนท่านผู้ชมให้มาเที่ยวปัตตานีหน่อยนะครับเมื่อมาเที่ยวปัตตานีแล้ว มาลองลิ้มนะมะตะบะเชิญนะฮะ
ก็จะชวนให้
ครับ
คนที่อยู่ปัตตานีว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ได้
ต่าง จังหวัดทั่วไปครับ
นะ ถ้ามาทางนี้ก็เชิญมาซื้อมะตะบะ แผ่นละ10 บาทถ้าทำพิเศษก็30ก็
ครับ ครับผม
ยินดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับ มะตะบะ10 บาทยังมีในประเทศไทยนะครับนะที่นี่นะครับที่ปุยุทธนั่นเองนะวันนี้ทางรายการนะครับมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนมอบให้กับทางร้านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงเวลาของฮาลาลจานอร่อยนะครับเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมและกระดาคงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์